วันนี้ผมมารอดูโรสก็คือห้องเก็บเรียบร้อยแล้ว
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอ
ตบมืออะไรอ่ะ
อยากลืมตาแล้วหาพบเธอจน
เฮ้ย
อยากเป็นคนที่ได้นั่งดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและยังไปจุมพิษเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
พี่อยากจะลองใจผม ได้
งั้นผมลองใจพี่บ้าง
พี่โอ ทำไรอ่ะ ทำไร
อยากลืมตา
เฮ้ยทำไร